สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกครับกับ บ่าวส่า ฤทธิ์นะครับ คลิปนี้มาเว้าเรื่อง ปัญหานะครับ ที่มันจะเกิดหรือบ่เกิดนะครับ และเราต้องเตรียมตัวรับมือจั่งใด นะครับ ในช่วงภาวะโควิด นะครับ ในอาชีพเรา นะครับ ที่เฮ็ดเกษตรกรเกษตรกรรม นะครับ ซึ่ง มันปฏิเสธบ่ได้ครับว่าทุกอาชีพเดี๋ยวนี้นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ ต้องมีผลกระทบเบิดซุอย่าง นะครับ บ่ว่าจะเป็น อุตสาหกรรมนะครับ บริการ นะครับ หรือแม้แต่เกษตรกรรมเกษตรกรที่เฮาเฮ็ด โดยเฉพาะอาชีพเกษตรกร นะครับ ตอนนี้อาจจะ <coughs> มีผล นะครับ อาชีพเฮานี่ อาชีพเกษตร ชาวไร่ชาวสวนนะครับ ชาวนานี่ ตอนนี้ผลกระทบยังน้อยที่สุดนะครับ เท่าที่ ติดตามข่าวมานะครับ จากผลระบาดของโควิดนะครับ ที่มันกำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ซึ่ง ผมก็พยายามติดตามตลอดครับ เพราะว่าเราต้องคำนวณถึงอนาคตเฮานำ นะครับ ว่ามันเป็นตาลงทุนต่อบ่นะครับ หรือว่าเราต้องพยายามเอาแค่อยู่โต นะครับ ก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ มาสู่พี่น้องฟังว่า แนวโน้มมันจะเป็นจั่งใด ในเชิงความคิดเจ้าของนะครับ อาจจะความคิดรายอื่นผู้อื่นก็บ่ทันฮู้นะครับ ก็เลยสิมาเว้า คลิปนี้ล่ะสู่ฟัง ต่อไป นะครับ ก็สิยกเรื่อง อ้อย นะครับ ซึ่งเป็น เอิ้นหยังครับ อาชีพหลักของเกษตรกรส่วนใหญ่ ในเขตอีสาน แม่นบ่ครับ ที่สามารถเฮ็ดให้เฮานะครับ ปีก่อนๆนะครับ ที่ผ่านมาเฮ็ดให้เกษตรกรนี่อยู่ได้ มีเงินใช้หนี้ใช้สินนะครับ มีเงินเฮ็ดเฮือน มีเงินซื้อรถนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพเดียวนะครับ ที่ผมเห็นว่า ที่ เอิ้นหยังครับ สิเป็นอาชีพใหญ่อยู่ สำหรับอาชีพเฮ็ดอ้อย นะครับ สิต่างจากอาชีพเฮ็ดข้าวนะครับ อาชีพเฮ็ดมันอยู่ แม่นบ่ครับ จึงเป็นหยังผมก็มาเฮ็ดคลิปนี้นะครับ ก็ฟังข่าวนะครับ ในการ ระบาดของโรคนะครับ ว่าไปฮอดไส นะครับ มันสิไปจั่งใด สิมาจั่งใด สิมีผลกระทบ จั่งใดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ อีกบ่กี่เดือนนะครับ โรงงานอ้อยก็กำลังสิเปิดหีบ แม่นบ่ครับ นี่ก็สิงหา สิเข้าสิงหาแล้ว สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา อีก 3-4 เดือนนะครับ ก็เปิดหีบนะครับ ก็เลยสิมาเว้าว่าสิ่งที่เฮาต้องกันนะครับ สิ่งที่เฮาต้องกลัว หรือผมกลัวล่ะครับ ในชีวิตของผมเลย ในการคิดของผม ถึงช่วงนั้นนะครับ อีก 4 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 4 เดือนคร่าวๆ นี่ การระบาดในชุมชนนะครับ ในต่างจังหวัดหรือในภาคอีสานของเฮานี่ สิเป็นจั่งใด แม่นบ่ครับ สิแฮงขึ้นกว่าเก่าบ่ สิหลายขึ้นกว่าเก่าบ่ หรือถึงขั้นอะหยังครับ ปิดจังหวัด ปิดหมู่บ้าน แม่นบ่ครับ มันจะมีผลเลยครับ บาดมันจะมีผลกับนี่ล่ะ กับอ้อยเฮา ซึ่งตอนนี้ก็ถามว่ามันมีอันเดียวนี่แหละครับ ที่เฮาคิดต่อได้แม่นบ่ สำหรับคนเฮ็ดอ้อยเนาะ หรือเฮ็ดมันก็คือต่อมัน ตอนนี้เขาเจ้าก็ถึงเวลาขุดมันก็ปกติอยู่ครับ ก็ราคามันก็มาดีอยู่ 2 บาทเนาะ เขตเฮา เขตโซนยโสนะครับ ก็ยังดี แม่นบ่ครับ เกษตรกรที่เฮ็ดมัน แต่ว่านี่นะครับ ตัวหนักคืออ้อยบาดนี้ ซึ่งอีก 4 เดือนนะครับ ถึงได้เวลาเปิดหีบ แม่นบ่ คันเฮาขุดตัดได้คือมันก็ดีแม่นบ่ครับ ตัดได้รอบปีเลยตลอดปี มันก็ดี เฮาก็สามารถเร่งเอาออกได้นะครับ สมมุติว่ามันก่อนมันจะแล้งกว่านี้ แม่นบ่ครับ แต่ว่าตอนนี้มันเอาออกบ่ได้ ย้อนว่าหีบเขาบ่ทันเปิดนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ผมนี่แหละกังวล ก็เลยสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า มันสิจั่งใด ก็อยากให้พี่น้องเข้ามาแชร์นะครับ ประสบการณ์ว่าพี่น้องคิดจั่งใดในแนวโน้มว่ามันจะแฮงไปเรื่อยสำหรับโรคโควิดนี่ แม่นบ่ครับ ราคานะครับ คร่าวๆ ที่ได้ยินมา แม่นบ่ครับ เขาก็ว่ามาดี ทางโรงงานก็ว่ามาดี แต่มันจะดีบ่ได้ก็ย้อนนี่แหละครับ การขาย การตัด การเข้าหีบ แม่นบ่ครับ มันจะโล่งบ่ แม่นบ่ครับ มันจะปลอดบ่ ซึ่งในความคิดของผมก็คงสิบ่ปลอด แม่นบ่ครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเห็นแล้วครับว่าอาชีพเกษตรนี่เริ่มมีผลกระทบขึ้นมาหน่อยๆ แล้ว นี่ครับ ล่าสุดก็คือยังเป็นข่าวอยู่นี่ก็คือมังคุดนะครับ ทางพี่น้องทางใต้ ซึ่งราคามันถูกกดลง แม่นบ่ครับ ถูกกดให้มันต่ำจากพ่อค้า แต่ว่าเฮาซื้อนำบ้านเฮานี่ก็ราคาปกติครับ อยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่ แต่ว่ามันจะไปถูกกดจากชาวสวน แม่นบ่ครับ และการออกก็ออกยาก ขายยาก แม่นบ่ครับ ก็เลยหันมาเบิ่งเจ้าของนี่แหละครับ อาชีพเจ้าของ อาชีพเฮ็ดอ้อย แม่นบ่ครับ เฮ็ดไร่อ้อย มันจะมีผลกระทบบ่ เพราะว่าอาชีพอ้อยนี่ครับ มันเป็นต้องใช้คนหมู่มาก ในการเฮ็ดนะครับ ในการเก็บผลผลิต หรือเข้าไปหีบ แม่นบ่ เข้าโรงงาน เข้าลานก็อย่า ก็ต้องไปเจอคนหมู่มาก แม่นบ่ครับ มันจะเป็นปัญหาบ่ในอนาคต หรืออีก 4 เดือนข้างหน้านะครับ มันจะเป็น เฮาสิเจอปัญหาบ่ คันมันติดมาในจังหวัดเพิ่มขึ้นคักแม่นบ่ครับ บ้านเฮา ชุมชนเฮานี่ หลาย การเปิดลานนะครับ หรือการรวมตัวการตัดนะครับ ก็จะบ่มี แม่นบ่ครับ ก็จะเป็น คันเป็นรถตัด อันนั้นก็เป็นไปอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันอาจจะมีผลต่อรายน้อยบ่ครับ แปลงน้อยๆ เกษตรกรรายน้อย 5 ไร่ 10 ไร่ อาจจะบ่ได้ อาจจะเข้าบ่ถึง รถบ่เฮ็ดให้นะครับ จุดเสี่ยงกำลังเกิดครับ สำหรับอ้อยก็ได้ คันคิดไปไกลนะครับ คิดแบบคันย้านไปไกล โรงงานสิซอยเฮาได้ส่ำใดนะครับ เทื่อส่งออกบ่ได้อีก แม่นบ่ครับ คันประเทศเฮาถืกปิดอีหลี มันส่งออกบ่ได้ เฮาสิเจอปัญหาหยังครับบัดนี้ อาจจะเว้าให้วิตกนะครับ อาจจะเว้าให้กังวลก็แม่น แต่ว่าเฮาก็ต้องคิดไว้ ต้องเตรียมแผนรองรับไว้ สิเป็นจั่งใดนะครับ สิกล้าปลูกต่อปีหน้าบ่ หรือเป็นแนวใด โรงงานเพิ่นสิมีนโยบายจั่งใดนะครับ สิซอยเฮาแบบใด คันมันเจอปัญหานี้ แม่นบ่ครับ เป็นห่วงครับ เป็นห่วงอีหลี แล้วก็แนวโน้มมันก็คือว่า คือเห็นล่ะครับ โรคระบาดตัวนี้ มันก็แพร่ออกมาหาต่างจังหวัดเรื่อยๆ แม่นบ่ครับ ตอนนี้ยอดต่างจังหวัดก็สูงกว่ายอดอยู่ในกรุงเทพฯ อยู่แล้ว แม่นบ่ครับ และมีแนวโน้มก็คือสิไปเรื่อยๆ เนาะ ก็เลยฝากนะครับ ฝากให้พี่น้องชาวไร่อ้อย หรือพี่น้องเกษตรกรทุกอาชีพนะครับ ทุกสาขา คำนวณซอยกันครับ กันซอยกัน เฮ็ดจั่งใดเฮาต้องดิ้นรนซอยกันแหละครับ มันบ่มี ตอนนี้คือบอกเลยทุกอาชีพบ่มีหยังที่เดินหน้าไปได้ด้วยความสะดวกสบาย และการขนถ่ายนะครับ จากลานไปโรงงาน หรือจากสวนไปโรงงาน ก็คือคงสิยาก ผมก็คิดแล้วว่าอีก 4 เดือนคงสิยากนะครับ คงสิบ่โล่ง ถนนอาจสิ ลางเทื่อจังหวัดบางจังหวัดเขาอาจจะปิดก็ได้ หรือโรงงานอยู่จังหวัดนั้น จังหวัดนั้นเขาปิดนะครับ หรือบ่ให้โรงงานเขาเฮ็ดงานนะ เพราะว่ามันมีคนส่วนหลายในช่วงเปิดหีบอ้อยนะครับ ผลกระทบมันก็สิตกย้อนมาหาเฮาคือเก่า แม่นบ่ครับ นึกจั่งใด พี่น้องคิดว่าจั่งใด พี่น้องสิมีแผนซ่อยกันจั่งใดครับ บางคนอาจจะว่าผมเว้าแล้วอาจจะเฮ็ดให้การวิตกกังวลมันหลาย ปัญหามันบ่ทันเกิด เฮาอย่าเพิ่งย้านไปก่อน แม่นบ่ครับ แต่ว่าบ่แม่นครับ ทุกคนต้องคิดถึงอนาคตนะครับ คิดถึงงานเฮาข้างหน้า เฮาสิปูไปทางใด สิย่างไปจั่งใดนะครับ มันจะไปได้บ่ หรือบ่ได้ หรือคันซวยโรงงานสิกดเฮาบ่ ถึงเวลานั้น แม่นบ่ครับ ก็ส่วนมากก็สำคัญคือโรงงานนะครับ คันโรงงานดีนะครับ โรงงานรับรองราคาให้เฮา ขายได้ขายบ่ได้ อันตอนนั้นโรงงานเขาอนุโลมแม่นบ่ครับ หนี้สินผัดไปก็ได้ คันมันถึงขั้นที่เฮาเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าทั้งนี้นะ โรงงานก็คือโรงงานสิซอยเฮาบ่ แม่นบ่ครับ สำคัญนะครับ เพราะว่าเฮาสิลงทุนไปเรื่อยๆ ซุปีซุปี โดยที่บ่คำนึงถึงว่าผลกระทบจากโลกนะครับ ผลกระทบจากเศรษฐกิจต่างๆ นะครับ ที่มันกำลังเข้ามาเนี่ย การทำมาหากินก็เริ่มไปยากทุกอาชีพนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือผลกระทบทางเกษตรนี่สิน้อยอยู่ สิน้อยกว่าหมู่ กว่าบริการนะครับ กว่าโรงงาน แม่นบ่ครับ ตอนนี้ก็ยังถูๆ ไถๆ ไปได้ แต่อีก 3 เดือน 4 เดือนข้างหน้าถึงมารอบอ้อยคือเฮาเนี่ยครับ สิเป็นจั่งใด แม่นบ่ครับ ฝากให้ระวังนะครับ ฝากให้คิดไว้นำ กันไว้นำนะครับ ซอยกันนะครับ มาเว้าสู่ฟังซื่อครับ แนวโน้มมันจะเป็นจั่งใด ลางคนก็อาจจะคิดไว้แล้ว หรือลางคนก็บ่ทันคิด ยังเฮ็ดไปตามที่เคยเฮ็ด ก็เหมือนคนล่ะครับ ในชุมชนของเฮา ลางคนก็ป้องกันเจ้าของแหน่ เซฟเจ้าของแหน่ ลางคนก็ใช้ชีวิต ยังใช้ชีวิตปกตินะครับ บ่ได้คิดย้านคิดตื่น ก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรมนะครับ ลางคนก็ย้าน ลางคนก็พยายามหลีกเลี่ยงการพบปะ แม่นบ่ครับ ชุมชนเขาคนหมู่หลายนะครับ แล้วแต่หยังมันจะเกิดต้องเกิด แต่ว่าลางเทื่อมันก็ขึ้น มันก็บ่แม่นนะครับ ลางเทื่อมันก็เฮ็ดให้เฮา จั่งใดล่ะ มีหนี้มีสินเพิ่มขึ้นก็ได้ หรือไม่ก็อาจล้มละลายไปเลยก็ได้ จากสิ่งที่คิดว่าสิได้ก็อาจสิบ่ได้นะครับ ฝากไว้ครับ ฝากไปคิดนะครับ ไปหาทางแก้ไขซอยกัน สำหรับคลิปนี้คงจะฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ